วันนี้นะคะเราก็มีกระบะอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำนะคะ เป็น MITSUBISHI TRITON MEGACAB สองจุดห้า GLX นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยมาก บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เราตั้งขายเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ให้นาน หนึ่ง ปี และยังไม่พอนะคะ ทางเต็นท์ของเรายังมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลเมตร รับประกันแอร์ สาม เดือนและแบตเตอรี่อีก หก เดือนนะคะ โปรสุดคุ้มของทางเต็นท์เรานะคะ รับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาทไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ